สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ วันนี้นี่มาชวนเพื่อนๆ มากินลำไยอเมริกาโน่สูตรเย็นของนิ่มนะคะ วันนี้เนาะ นิ่มจะใช้ อเมริกาโน่ของกิฟฟารีน2ซองเนาะ เพราะว่าทำไมนิ่มถึงใช้กาแฟของอเมริกาโน่กิฟฟารีน เพราะว่าเขาให้ความหอมเป็นกาแฟ2สายพันธุ์อาราบิก้าและโรบัสต้าเขาใช้ความหอมความเข้มข้นมาก เขาบอกว่าการกินกาแฟดำนะเขาจะทำให้เราความจำดีผ่อนคลายป้องกันโรคอัลไซเมอร์และป้องกันโรคร้ายเนาะการกินกาแฟนะไม่ควรกิน เกิน4แก้วต่อวันเนาะ มันเป็นอารมณ์ที่ว่านิ่มอยากกินกาแฟดำด้วย อยากกินแบบเย็นแล้วก็อยากกินน้ำผึ้ง อยากกินมะนาวด้วยอยากกินลำไยด้วย แต่ต้องกินในเวลาเดียวกันก็ไม่รู้จะยังไงเนาะ ก็ลองทำดูวันนี้นิ่มก็จะเติมน้ำผึ้งของนิ่มนะนิ่มก็จะเลือกเป็นยี่ห้อแม่เพิ่มทรัพย์เนาะเขาจะให้โปรตีนคาร์โบไฮเดรตแร่ธาตุและวิตามินเนาะเขาเป็นน้ำผึ้งแท้ 100% เขาไม่มีน้ำตาลไม่มีแบะแซผสมเนาะ แล้วก็นิ่มจะบีบมะนาวสดใส่อีก1ผลนะ1ผล1ลูกแล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกเลยมะนาวสดๆเนี่ยกินทุกวันจะทำให้ผิวพรรณของเราเปล่งปลั่ง และหน้าตาดูสดใสอ่อนกว่าวัย เพราะว่า ในมะนาวสดๆเนี่ยมีวิตามินซีสูงมาก ถ้าเพื่อนๆคนไหนกินได้ทุกวันโอ้ดีมากๆเลย นิ่มก็กินแต่ไม่ทุกวัน ตอนเช้าเนาะส่วนมากเราจะบีบใส่กับกาแฟดำของเราเนาะจะเป็นร้อนหรือเย็นก็ได้เนาะแต่วันนี้อารมณ์อยากกินเย็น โอเครสชาติได้ กาแฟของเราก็สีสันน่ากินแล้วก็ปรุงรสตามที่เราชอบเนาะ นิ่มก็จะปรุงประมาณนี้และตัวสำคัญของเราก็คือ ลำไยตรามาริโอเนาะที่นิ่มสั่งมาวันนี้ก็กระป๋องที่3แล้วสุดท้ายแล้วเนาะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเดี๋ยวสั่งใหม่อีก สามารถเก็บไว้กิน นิ่มก็จะตักใส่รองก้นแก้วเนาะ ลำไยตรามาริโอเขาลูกใหญ่เนื้อแน่นไม่เละ ลูกขาวเนาะ น้ำเชื่อมเขาก็ได้รสน่ากินมาก แล้วนิ่มก็จะใส่น้ำแข็งวันนี้นิ่มมีน้ำแข็งก้อนใหญ่ ไม่มีก้อนเล็กเลย ก้อนเล็กหมดเนาะ ว่าจะเอาก้อนใหญ่ทุบแหละ แต่ก็ก้อนใหญ่ก็ได้ไม่ทุบดีกว่า ขี้เกียจ <laughs> เราก็จะเติมกาแฟใส่ในแก้วน้ำแข็งที่เราผสมไว้ปรุงรสไว้เนาะ แล้วก็จะทำการเทกาแฟใส่แก้วน้ำแข็งแล้วนะคะ ว้าว น่ากินเชียว โอ้ ยังมีลำไยเอามาโรยหน้า ทำให้กาแฟเย็นเราดูน่ากินเห็นไหมเห็นไหมลำไยน่ากินมาก ให้ความหอมความกลิ่นอายของลำไยยังแบบเหมือนเรากินสดๆใหม่ๆเลยเนาะถึงจะอยู่ในรูปแบบของกระป๋องก็ตามเนาะแต่กินลำไยคุณภาพยังเหมือนลำไยสดอุ้ยน่ากินยังเลยกาแฟแก้วนี้โอ้ยน่ากินอ่ะเห็นเราอยากกินโอ้ยถ้าเป็นเงาะเป็นลิ้นจี่ล่ะมันจะน่ากินไหมถ้าเป็นทุเรียนล่ะทุเรียนทำได้ไหมน่าลองเนาะ <laughs> ถ้าวันไหนทำเอาทุเรียนมาใส่กับกาแฟดำเนาะแบบเย็นแบบนี้แหละจะลองทำเราจะมาบอกรสชาติมันน่าจะได้นะโอเคสดชื่นค่ะ